อ้าว
โอ้ราตรีสวัสดิ์นะพ่อ หนูปิดไฟแล้ว
ปิดตรงไหน
ปิดตรงนี้ไง มีที่ปิดไฟอยู่
วันนี้แม่ขายของดีไหม
ดี เดี๋ยวหนูปิดไฟนอนแล้วนะ
จ้า อืมนอน
เดี๋ยวหนูห่มผ้าก่อน หนูหนาว
อืมนอนหลับตาเลยนะ
หนูชอบห่มผ้าแล้ว
อืม
หนูกินยายัง
กินยาแล้วกินแล้ว
หนูกินยายัง กินยาแล้ว
หนูนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ หนูก็วิ่งไปมา
<laughs>
แล้วรถเขาก็มาเลย
อืม ใครอยู่ลมมันเย็นพี่น้อง
พ่อจ๋าตั้งนี้ไว้ให้หน่อยนะ
จ้าจ้าจ้า
พ่อจ๋าตั้งนี้ไว้ให้หน่อย
จ้า เออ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 อ่ะเกียร์สีห่มผ้า
นอนแบบสบาย
นอน
กัน
นอนลง
เนี่ย
นอนลง นอนลง
พ่อจ๋าใส่ตีนให้หนูด้วย
เออเออเดี๋ยวพ่อจ๋าใส่ตีนให้ ไป นอนลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปิดไฟยัง
ปิดแล้ว
เออ นอนลง
เปิดพัดลมสิ
เออ เปิดพัดลม
เออใส่
นอนลง
อึบ
อืม นอน
โอ้
ลูกแม่ค้าจังทีแล้วพี่น้อง ราตรีสวัสดิ์นะ <laughs> แล้ว
โอเค
โอ้พอดีพอดีตัวเลย นอนพอดีนี่นี่เลย เหยียดขาได้สบายเลย เอาหลับตา
เดี๋ยวเล่นเกมหน่อยได้ไหม
โอเค
พ่อเสร็จแล้วปิดนอนดีกว่า
เออ นอนหลับตา
ปิดไฟหนูด้วย
ฮะ โอ้ โอ้ไฟเกิดใจ
ขอบคุณครับ
อ่า
ครับ
ในเวลานี้โอ้โหมาหรอกกันมา
ครับผม
ครับเลย
เจ้าไปใส่น่ะ
คนเพียง คนเพียงใส่พี่
เอาจากข้องูไปส่งผู้เยาว์
โอ้
สามร้อยก้อนนี่แหละ
เออเออ
เก็บเกี่ยวเนาะ
ครับ
พ่อพริกข้างนั้นให้ข่อยแหน่ นี่คือขายสิขายนี่เร็วจังวะ
สิเบิดแล้วบ่
อืม
โอ้ย สิเบิดจังได พี่เมีย
กินข้าวก่อนพี่น้องอัน
แบ๊
กินข้าวกับไส้กรอกไหม
แบ๊
จับ
กินไหม
มาป้อนมาป้อน
แบ๊
เป็นหน่อย
ย่างไส้กรอก
เอาไม่ย่างอีกวะ
หัว
อืม
หึ บ่แซ่บบ่
ครับ
มันจะกินบ่เหมือนบ่ ว่า ขายบอกชื่อใครน้ำ
จ๋า แม่ก็บอกว่ามือใครนะ
อิหยัง มือใครนะ ยื่นมาหาแม่จ๋าอยาอยาอันนี้แม่จะหล่น
ไส้กรอกกินกับข้าวไส้กรอกหมู
พ่อก็บอกมือใครมาจับตีนแม่นะ
ไม่ใส่ยังท่าน โอ้ครับ
แม่ก็บอกว่าใครมาจับตีนแม่นะ
ใครมาจับแม่นะ
แม่ก็บอกว่าใครตีแม่นะ
ใครตีแม่จ๋านะ
บ่มีลูกค้าครับ
แม่ก็บอกว่าใครหยิกแม่จ๋านะ
ย่างไส้กรอกเจ้าของกิน
ใครหยิกแม่จ๋านะ
ก็ว่าผมไม่ย่างกิน
แม่จ๋าแม่จ๋าก็บอกว่าใครทุบแม่นะ
ใครทุบแม่นะ เอามาให้พี่เอามาให้พี่พ่ออืมใครที่ได้เบิ่ง
ไส้กรอก
แม่ก็บอกว่ามือใครเป็นสีน้ำตาลนะ
มือใครเป็นสีน้ำตาลนะ
แม่ก็บอกว่ามือใครเป็นสีขาวแล้ว
อืม
แม่ก็บอกว่ามือใครเป็นสีขาวแล้ว
เออมือใครเป็นสีขาวแล้ว แซ่บตัวละ
แซ่บบอกย่างอีกเอาไหมเอาย่างให้กิน เนาะ ป้นน่ะ บอกว่าย่างอีกบ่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 ว่าซั่น เอามาที่ลา
พอแล้ว
อืม พ่ออยากพ่ออยากกินไม่หยุด
กินข้าวย่าง ย่างใส่กรอกกินเลย
เอาจักอันนั่นน่ะ เขาแล้วก็บ่แล้วดอก
ไปย่างใส่กรอกกันนี่กินกับข้าวแซ่บ ใส่กรอกหมู
โอ้คนจะบ่อยู่ในหัน
ข้าว
ฮะ นี่
ท่วมบ่ละน้ำ เปิดนั่นไว้
ก็จังว่าอยู่นี่นี่ก็เปิดไว้อีกเด่นเปิดปิดแล้ว บัดนี้สิสิล้างว่าซั่นเลยเปิดไว้
มัน
สิง้อเมียมันสิเป็นแนวไหนซั่นเด้
มันไหลช้าซั่นบ่
มันไหลซ่า
ขอบคุณค่ะ
มันไหลซ่า
อืม
เอาเขือกได้บัดนี้ โอ้ยเขือกพี่น้อง อืม ใส่กรอก บ่ได้ทอดย่างเอา หอม เขือกบัดนี้ โอ้ย เลิกได้บัดนี้ เบิ่งเด้อ มันมันสุก ตอนนี้มัน มันนี่อยู่ เดี๋ยว อันนี้มันสิแขนโจโคเลย
แซ่บ คือบ่ย่างเบิด ย่างเบิดโลดเนาะ
มา มักย่างคัก กัด กัดกินบัก ข้าวเช้า เจ้าว่าจะวูบแล้วพี่น้อง เนี่ยข่อยตื่นยัดไส้กรอกตั้งแต่ตีสี่พู้น ข่อยไปตลาดให้เมียข่อยตั้งแต่ หกโมง ไปซื้อหมูมาเพื่อสิ ไว้ยัดมื้อแลง ถ้าเราบ่เตรียมไว้ยามมื้อเช้ามัน บ่ทันแหม
พ่อดูหมูก็สี่เหลี่ยม
จ้า นี่เห็นบ่แขนแล้ว เริ่มแขนแล้ว
ได้
เดี๋ยวค่อยย่างก็ได้แม่ หรือย่านไฟหมดบ่
คือตัว
อืม ลูกข่อยอยู่ใต้รถ
อันนี้มันเป็นเลขเก้างองูได้ พ่อ
จ้าจ้า
ดูมันเป็นเลขเก้างองูได้
เออก้าวงองู
เลขหกนกหวีดตัวนี้
<laughs> อือหือ
อี
กินกับบักพริกเด้อแซ่บ กัดกรอบๆเลย อื้อหิวข้าว
หือ
ลูกค้าบ่ได้กินดอกบักพริกนี่ ผัวกินหมด
เอ๊ะ
อืม เห็นปะ แขนจะปากเลย อืม แต่ก่อนมีลูกค้าสั่งแบบแบบให้ตาหน่อยย่างตาหน่อยก็ย่างให้เด้ไส้กรอกกินกับข้าว เพิ่นเอาไปเพิ่นก็เบฟเอาแหม อ๋อ แก๊งนี้บ่ที่มา ซื้อนำเจ้าเมื่อวานแม่นบ่
ไผ
เนี่ยบ่อ๋อรถอีกคันแม่นบ่
รถพระ
บ่แม่นคันข้างหลังแหม
คันนั้นนั่นตั่วบ้านใด
มันน้องคุณ
สีรถคือของยายพานแหม
อืมโอ้มื้อวานแพรว่าขายจะไส้กรอกกินกับข้าวอะเขาเจ้าจอด
ลูกค้าถามหาว่าซั้น
เดี๋ยวเด็กน้อยนั่งตามหาซื้อไส้กรอกนะ
เด็กน้อยถ้าเห็นหน้าเพเห็นหน้าตาหน่อยรู้โลดเดะว่าขายไส้กรอก จ๋า
นี่ไส้กรอกวุ้นเส้น
อะไรอ่ะ
อืมกินรอ
พอดีอิ่ม
เมืองบรรยากาศภายในหมู่บ้านภายในหมู่บ้านครับ เงียบบ่พี่น้องหน้าวัดครับผม เงียบ เงียบ <laughs> อืมย่างไส้กรอกกินกับข้าวก่อน โอเคครับ ไปก่อน สวัสดีครับ